ถ้าโดยหลักการของศาสนาก็คือ หลักการในการสภาสุรอเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อืม
มีการถ่ายทอด
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าทำให้สังคมและชุมชนเนี่ยมีความแนบแน่นกันมากยิ่งขึ้น เนี่ยประเด็นหนึ่งนี่ก็คือที่เห็นชัดๆก็คือว่า
อืม ค่ะ
ชุมชนและประชาชนเนี่ยมีความใกล้ชิดมีความผูกสัมพันธ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมันเป็นไปตามแนวทางของทางศาสนาได้ด้วยนะครับประเด็นที่2ในประเด็นของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการลดรายจ่ายทั้งในภาคครัวเรือนและในภาคขององค์กรด้วยเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยเราจัดซื้อถังขยะเนี่ย
อืม อา
ปีหนึ่ง เป็น 3-4 แสนบาทต่อปีนะครับนั่นยังไม่รวมหมายถึงคนงานที่จะต้องใช้
อืมอือฮือ อืม
ปริมาณเชื้อเพลิงที่ต้องสิ้นเปลืองนะครับในหลายๆอย่างแต่พอเรามีการคัดแยกโดยใช้กระบวนการว่าเราเอาถังกลับคืนไปเนี่ย
อืม อืม
อย่างน้อยที่สุดปริมาณขยะที่เข้าสู่ ในกระบวนการของเราเนี่ยก็น้อยลงเพราะส่วนหนึ่งมีการคัดแยกออกไปก่อนแล้วนะครับบางส่วนเนี่ยเขาก็มีกระบวนการในการเริ่มคิดแล้วก็เอาแนวความคิดที่เทศบาลเนี่ยไปสอดแทรกเข้าไปภายใต้กระบวนการที่
ค่ะ อืม
LA เนี่ย ได้สร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถไปขยายผลในครอบครัวได้ด้วยในครัวเรือนได้ด้วยซึ่งตรงเนี้ยถือว่ามันในอนาคตเนี่ยจะเกิดเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับ
อืม อา ค่ะ
นี่คือประเด็นที่2ในเรื่องของเศรษฐกิจส่วนประเด็นที่3เนี่ยนะครับในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมเทศบาลเราทำคนเดียวไม่ได้ครับ
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดเราจะจัดการอย่างไรให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุดเริ่มมองว่าสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่ภาระของเทศบาลอย่างเดียวแต่เป็นภาระที่ทุกคนต้องช่วยกัน
อา ค่ะ
ซึ่งนี่ถือเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงที่ทาง LA ได้มอบไว้ให้กับทางเทศบาลและเกิดความยั่งยืนในหลายๆชุมชนเริ่มมีการเรียกร้อง
อืม อืม
ให้นำกระบวนการและโครงการถนนปลอดถังเข้าสู่พื้นที่ชุมชนได้แล้วซึ่ง
อืม
เราก็วางเป้าหมายไว้ว่าภายใน2ปีนี้เราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใต้โครงการ ที่นี่ปลอดถังขยะครับ
และนี่แหละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ LA 21 ค่ะส่วนทางด้านผู้บริหารของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมท่านมีอะไรมาฝากบอกคุณผู้ชมไปฟังกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่ท่านเห็นไปของเทศบาลตำบลกำแพง อำเภอละงูจังหวัดสตูลครับก็เป็นมีความน่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่า เทศบาลตำบลกำแพงเนี่ย เป็นหน้าด่านในการที่จะพี่น้องนักท่องเที่ยวจะเข้าไปในเกาะ ตะลุเตานะเกาะหลีเป๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้บริหารเทศบาลของตำบลกำแพงเนี่ยก็มีจุด แนวความคิดที่เด็ดขาดนี่ถือว่าเด็ดขาดนะครับ ก็สั่งเลยฮะห้ามไม่ให้มี ถังขยะในเทศบาลเลย แต่จะเอาถังขยะเนี่ยเอาไปในจุดที่เป็นสาธารณะเช่นหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นเพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อาศัยความเด็ดขาดของผู้บริหารเทศบาล ร่วมกับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการที่จะร่วมมือกันในการที่จะสามารถทำให้การจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นไปด้วยดีนะครับ ก็หมายความว่า เทศบาลนี้ไม่มีถังขยะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความน่าสนใจเป็นจุดหนึ่ง ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเนี่ยครับได้ดูไปแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ใน ท้องถิ่นของท่านได้นะครับ
การจัดการขยะของทางเทศบาลตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลวันนี้ที่ได้มาเที่ยวชมนั้นบอกได้เลยนะคะว่าชื่นชมจริงๆ นอกจากนี้นะคะยังเกิดจิตอาสาในการช่วยกันร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะดูว่าพื้นที่ของตนนั้นจะมีขยะอีกหรือไม่ แล้วก็มีการบอกต่อไปยังนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ อยากให้สิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปให้สมกับคำว่า ชุมชนนี้มีดีที่ยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
LA 21ก็เหมือนกัน หัวมันต้องส่าย คนตามมันก็ต้องส่ายด้วย มันจึงจะทำงานสนุกใช่ไหม ทุกคนเอาใจใส่ในงาน
ค่ะ
ชุมชนเราก็ยั่งยืน